ผมมาวันนี้ผม มีความสุข ประการที่หนึ่งก็คือ ได้พบ ได้เจอ ได้คุยกับคนคอเดียวกัน ที่จะ ขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ได้เห็นความเจริญก้าวหน้า ของศูนย์ การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาหลายๆศูนย์ พร้อมทั้ง ได้เห็นสถานศึกษาแกนนำหรือสถานศึกษาแบบอย่าง ของสถานศึกษาพอเพียงเหล่านี้มีความเข้มแข็ง และสิ่งที่สำคัญที่สุด ได้เห็นครูแกนนำ ได้เห็นคุณครู ได้เห็น ผู้อำนวยการ ได้เห็นรองผู้อำนวยการ ซึ่ง เห็นความเป็นทีมงาน ที่เห็นได้ชัดเจน สิ่งที่สำคัญที่สุด เห็น ความกังวลใจ เห็น เพื่อนร่วมงานผู้สนับสนุนของเราก็คือ มูลนิธิสยามกัมมาจล มหาวิทยาลัยมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สิ่งที่เห็นวันนี้ สุดท้ายก็คือเห็นเพื่อนที่แสนดีของเราก็คือกัลยาณมิตรในเขตพื้นที่ก็คือศึกษานิเทศ ซึ่งจะเป็นองค์กร นะครับเป็นเครือข่าย และพร้อมทั้งเห็น ความเข้มแข็งของพวกเราก็คืออะไรครับการสร้างเครือข่ายการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สิ่งเหล่านี้ก็จะส่งผลทำให้โรงเรียนเรานั้นทุกโรงเรียน สามารถที่จะ เดินหรือขับเคลื่อนเพื่อสร้างนักเรียนสร้างคน ให้เป็นคนดีสู่สังคมครับขอบคุณมากครับ
จากวันนี้ที่เข้ามานะครับรับการอบรมนะครับการประชุมเชิงปฏิบัติการนะครับการขับเคลื่อน ปรัชญาของหลักเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษานะครับ นะสิ่งที่เข้ามาในวันนี้นะรู้สึกความประทับใจนะครับ มาเห็นนะเห็น คณะ ครูคณะผู้บริหารนะผู้ที่มีความพร้อมมีความตั้งใจ ที่จะนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะสู่สถานศึกษาเพื่อสู่ลูกหลานของเราสู่นักเรียน ที่เขาคอยรับ นะผลที่จะเกิดขึ้นกับตัวเขานะแล้วก็เพื่ออนาคตของชาติของประเทศนะสิ่งที่ประทับใจนะ แล้วก็ประทับใจในฐานะที่มีคณะครูคณะผู้บริหารที่เราร่วมทำงานร่วมกันหลายๆคนนะไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายของลำปลายมาศพัฒนานะ ที่เราเคยไปด้วยกัน นะลงเรือลำเดียวกันขับเคลื่อนด้วยกันนะครับ นะอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจนะแล้วสิ่งที่ได้ในวันนี้นะครับที่จะนำไปพัฒนานะ จากที่ เรามาพูดคุยกันเมื่อเช้านะในกลุ่มของโรงเรียนที่เราคุยกันนะ เราจะเห็นว่า ในการทำงานสิ่งใดก็ตามนะครับ ถ้าเมื่อไหร่นะครับที่เราขาดความร่วมมือนะครับขาดการมี ทักษะมีทีมเวิร์กการทำงานจะไปได้ยาก สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำนะครับเราต้องทำด้วยใจจริงๆนะถ้าเราไม่มีใจครับ ถึงแม้จะดีเลิศประเสริฐศรีดียังไง ก็ไม่ประสบความสำเร็จถ้าใจเราไม่เอาแล้วนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ได้ แล้วสิ่งที่จะนำไปพัฒนานะครับแล้วเมื่อกี้ ตอนที่เข้ากลุ่มที่ร่วมนะฮะผมเพิ่งมารู้ว่า คณะเราบอกว่าทั้ง54โรงเนี่ยจะต้อง ถูก ประเมิน เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้นะ อันนี้คือ เป็นโจทย์ อีกข้อหนึ่ง ที่เราจะต้อง นำไปปฏิบัติสู่สถานศึกษา ในเมื่อให้โจทย์เรามาก็คิดว่า ไม่มีอะไรที่จะยากเกินความสามารถที่เราจะทำถ้าเรามีความตั้งใจจริงนะครับ นะผมมองอย่างนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่ได้และจะสิ่งไปพัฒนานะเพราะว่าในโรงเรียนของเราเราก็ทำประจำอยู่แล้วนะแต่เพียงแต่ว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไปเราก็ทำไปด้วย ความรู้ความเข้าใจของเราที่เราทำว่าตรงนี้เราไม่ได้ทำเพื่อหวังว่าเราจะต้องเกิดตรงนั้นตรงนี้แต่สิ่งที่เราทำนี่เราทำเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อนักเรียนจริงๆว่าสิ่งที่เขาจะได้รับน่ะ เขาจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้ยังไงเขาจะแก้ปัญหายังไงเพื่อนำไปสู่ ทักษะในทศวรรษที่ 21 นะในสิ่งที่ตรงนี้นะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าจะนำองค์กรเพื่อไปพัฒนาองค์กรในครั้งต่อไป ในโรงเรียนหรือในกลุ่มเครือข่ายที่เราจะต้องทำต่อไปนะครับผมขอบคุณครับผม
นะคะ วันนี้ก็รู้สึกมีความสุข ที่มีความสุขก็คือเราเสพในเรื่องเดียวกันก็คือเสพในเรื่องของพอเพียงนะคะเป็นอะไรที่ลงตัวมากนะคะเราได้เรียนรู้ว่า ในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในเรื่องของ จัดการการเรียนรู้ในโรงเรียนนั้นนะคะ ในสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเปิดใจ การระเบิดออกมาจากข้างในนะคะเราระเบิดออกมาจากข้างในเราตระหนัก พอเราตระหนักเสร็จแล้ว ก็ ขับเคลื่อน ให้กับ คุณครูในโรงเรียนเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กร นะคะอันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากคนอื่นๆที่เขาก็คิดเหมือนเรานอกจากนี้ การทำงานของเราทำให้เราเรียนรู้ประสบการณ์จากเพื่อนๆที่มาในวันนี้ทำให้เราเข้มแข็ง ในการขับเคลื่อนทำให้เราไม่ว้าเหว เรารู้ว่าณวันนี้เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำ มันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วมันเกิดมรรคเกิดผลเป็นการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมันเป็นวิทยาศาสตร์ที่เราสามารถจับต้องได้ เมื่อเราเอานำไปใช้ที่โรงเรียนมันเกิด ทำให้เด็กเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เป็นคนที่มีเหตุมีผล เป็นคนที่ไม่นึกถึงแต่ตัวเองนึกถึงส่วนรวมสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆเปลี่ยนแปลงความกังวลที่คลี่คลายในวันนี้ที่คลี่คลายออกในวันนี้ เป็นความกังวลที่ใหญ่หลวงก็คือเรากังวลในเรื่องของการประเมิน ทีนี้เราทราบแล้วว่าเพื่อนๆที่มาร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวงสนทนานี้ ต่างโรงเรียนต่างบริบท แต่เราสามารถที่จะมีตัวเลือกมีแอปพลิเคชันที่เราสามารถที่จะไปเลือกมันเป็นระบบที่มัน eco มันประหยัดในเรื่องของทุกสิ่งเราสามารถที่จะหยิบตรงนั้นจับตรงนี้ไปปรับใช้โรงเรียนของเราแล้วทำให้เรากังวลว่าเอ๊ะมันคืออะไรเอ๊ะมันคืออะไรในการประเมิน เพื่อนเพื่อนโรงเรียนนี้ทำแบบนี้แต่ว่าบริบทเราเป็นแบบนี้เราสามารถที่จะหยิบยกไปปรับได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ มันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ในวันนี้ก็คือเราคิดว่าเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้มันน่าจะเดินไป มีความสำเร็จ ขอบพระคุณ
เพราะวันนี้ก็มีความสุขนะครับ เพราะว่ามีแต่คนที่มีความคิดดีๆมาอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วที่เห็นชัดเจนผมมองว่า ทุกวันนี้โลกเราไปเร็ว นะครับ เราก็ประเมินว่าโรงเรียนเราก็พัฒนามามากพอสมควร นะครับ ก็คิดว่าพอใจนั้นในระดับหนึ่ง แล้วมาพอมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เราจะพบว่าแต่ละโรงเรียน ไม่หยุดนิ่ง แต่ละโรงเรียนพัฒนา แล้ว มีบางเรื่องที่เรายังไม่ได้ทำซึ่งโรงเรียนนั้นทำแล้วเกิดผลดีก็ได้คิดว่าเราจะได้นำกิจกรรมนี้ไปใช้ในโรงเรียนครับ เช่นพวก PBL พวกอะไรผมเพิ่งเริ่มคิด เพิ่งเริ่มที่จะทำ แล้วมาฟังเพื่อนๆเขา ทำไปแล้วสำเร็จแล้วครับเด็กเกิดทักษะการคิดเด็กมีความคิดที่ ก้าวหน้าได้เร็วครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่ได้ในวันนี้ก็คือได้ส่วนที่ คิดว่าโรงเรียนเรายังขาดนะครับ ที่จะนำไปปรับใช้นำไปปรับพัฒนา ครับผมขอบคุณ
วันนี้ผมเองก็เป็นคงจะเป็นนิมิตหมายเหมือนหลายๆท่าน ก็คือมีความมุ่งมั่นที่เห็นเพื่อน นะครับ ที่เป็นจิตอาสาอยากพัฒนาลูกให้มีวิถีชีวิต หรือบ่มเพาะให้ลูกมีวิถีชีวิตที่พอเพียง ผมมองเห็นกลุ่มผู้บริหารที่นั่งคุยกับผมนะครับ ทุกคนมองแล้ว มันมีบทบาทที่แฝงอยู่สองอย่างไม่รู้อย่างที่หนึ่งคือมีความอยากจะพัฒนาโรงเรียนตนเอง เข้าสู่ในระบบโดยนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ว่าใช้ยังไงจึงจะถูกต้อง เพราะฉะนั้นต่างคนต่างพูดถึงกิจกรรม ต่างคนต่างพูดถึงวิธีพัฒนาบุคลากรของตนเองอย่างมุ่งมั่นเห็นแล้วก็ปลื้มแล้วก็ยินดีด้วย ตัวที่สองที่มองเห็นผู้บริหารจริงๆนะลึกแล้วมีความกังวล และอย่างบอกไม่ถูกว่าคุณครูของเรานะ สามารถนำหลักสูตรหรือแผนการสอนไปขับเคลื่อนลูกเรา บ่มเพาะลูกเราให้มีนิสัยพอเพียงได้ยังไง โดยเฉพาะให้ลูกเราแสดงออก ถึงความมีนิสัยพอเพียง ครู เราที่ ถ่ายทอดผ่านแผนการสอนถ่ายทอดถึงวิธีการนะ เป็นอย่างไรผมดู ที่ดูพฤติกรรมของทีมงานที่ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศูนย์ผมค่อนข้างจะห่วงใยและรัก ครูในโรงเรียนมากๆแล้วกังวลอยู่นิดๆว่าถ้าอีกคนหนึ่งไม่เห็นด้วยโรงเรียนเราจะไปได้รอดหรือเปล่า แต่เมื่อได้แลกเปลี่ยนต่างคนต่างมีวิธีการแต่ละอย่างมาใส่กันผมเห็นความมุ่งมั่นในการพัฒนาครูนะสู่นักเรียนค่อนข้างที่จะชัดเจนผมมองเห็นเทคนิควิธีในการดูคนบอกดูคนออกบอกคนได้ใช้คนเป็น แล้วท่านก็ไปเสริมให้คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นเป้าหมายมีตรงเดียวกันคือบ่มเพาะนักเรียนให้มีนิสัยพอเพียงและอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็น เพื่อนผู้บริหารที่เล่ามาถึงกิจกรรมที่ครูทำกับเด็กนักเรียนในโรงเรียนนั้นปลื้มใจต่างคนต่างทำไปทำไปต่างคนต่างทำและกิจกรรมต่างคนต่างศึกษาหลักสูตรและวิธีการแต่เป้าหมายสุดท้ายคือว่า เด็กนักเรียนของเราทำไมจะมีนิสัย ที่พอเพียงในด้านคุณธรรมในด้านการดำรงชีวิตแบบนี้เป็นสิ่งที่เป็นการเดินมาแล้วบุคคลที่จะชมโรงเรียนนั้น หลายๆคนยังบอกว่าคนที่ชมได้คือชุมชน ชุมชนที่จะชมก็เพราะเราเป็นคนปั้นนะครับเราเป็นคนสร้างแล้วชุมคือลูกเนี่ยเริ่มที่พ่อก่อที่แม่มาแก้ที่ครูว่าเราทำไมจะให้ชุมชนเนี่ยเชิดชูให้เป็นเด็กดีเด็กเก่งของสังคมที่สำคัญมีคุณธรรมในการ จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติในโอกาสต่อไป
คือเหมือนในส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าต่อไปนี้เราจะ
จากการ
จัดการเรียนรู้ให้เด็กทำยังไงก็ได้ที่คือเราจะไม่ได้สนใจที่คำตอบอะครับ เหมือนที่ผมพูดครั้งที่แล้วก็คือเหมือนเรา อยากทานมะม่วงเนี่ยครับก็เราจะไม่ได้สนใจว่าสุดท้ายแล้วเด็กจะได้มะม่วงมาหรือเปล่าแต่ว่าเราอยากรู้ว่าวิธีการที่เด็กในห้องเนี่ยที่เขาจะขึ้นไปเอามะม่วง เขาใช้วิธีไหนบ้างบางคนความสำเร็จก็คือเรายังไม่ทราบว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่าแต่ว่าเหมือนวันนี้เราได้มารู้ว่าอ๋อ มันมีวิธีการแบบมากมายมากนะครับที่จะทำให้เรา ได้ลองทำดูนะครับได้เลือกใช้ดูมันอาจจะ1 ปี2 ปีหรือ3 ปีไม่มีใครทราบได้แต่ว่าอย่างน้อยคือเราได้ทราบว่ามันมีทางเลือกให้เราอยู่ตรงนี้ก็ จะเป็นประเด็นนี้ซะมากกว่าที่อยากเล่าสู่ทุกท่านฟังครับขอบคุณครับ
สิ่งที่ประทับใจก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณครูที่มาในวันนี้ ครั้งแรกที่ไปพบสายตายังถามเลยว่าหนูทำถูกไหมนะคะ เมื่อได้รับ การชี้แนะลงไปว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตรงนั้นถูกแล้ว เพียงแต่เราหาวิธีการว่าทำอย่างไรเราจะลงสู่ผู้เรียนให้ได้มากที่สุดทำอย่างไรเราจะสอนให้ผู้เรียนของเรานั้น เกิดความรักและศรัทธาในหลักของ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นั่นคือวิธีการที่ถูกต้องแล้ว ทุกคนเดินทางมาถูกต้อง เพียงแต่ว่าเราจะ นำวิธีการเทคนิควิธีการของใครบ้างไปปรับใช้เท่านั้นเองนะคะ หลังจากที่พูดคุยกับโรงเรียนต่างๆ เห็นแววตาของแต่ละท่าน สดใสขึ้นพร้อมที่จะสู้ต่อไป ก็มีความสุขแล้วในฐานะของ คุณครูอำนวยในวันนี้ค่ะ
การวันนี้ที่ได้เรียนรู้ก็คือ การเป็นคนพิการก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ นี่คือสิ่งสำคัญค่ะ เพราะว่าแขนหักมาประมาณ10 วันก็ยังอยากจะมา ค่ะ ได้เรียนรู้จริงๆก็คือได้มองเห็นทัศนคติของคุณครูแต่ละท่านที่ตั้งใจทำงาน ก็คิดว่า ตรงนี้เราก็คงจะ ได้แรงบันดาลใจที่จะนำไป กระตุ้นหรือไปเชิญชวนให้กับคุณครูในโรงเรียนของเราได้มาเป็นครูแกนนำอีกหลายๆคนค่ะ และก็จะนำกระบวนการและเทคนิคที่ได้เรียนรู้นี้นำไปใช้และก็ปรับทั้งในการเรียนการสอนของตนเอง และก็ทั้งเป็นวิทยากรที่จะนำความรู้ให้กับคุณครูในโรงเรียนและโรงเรียนเครือข่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ